ก็สวัสดีนะครับ ผมชื่อไต่อกอายุ 17 ปี มาจากโรงเรียนนานาชาติไทยสิงคโปร์ แล้วก็ตั้งใจสอบเพื่อที่จะยื่นคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์กับขอนแก่นครับ เรียนเป็นคอร์ส TBAT Biology นะครับ เป็นคอร์ส private แล้วก็เรียนกับติวเตอร์บิ๊กครับ ก็ได้ Bio เป็น 640 นะครับ ได้ Physics 700 ได้เคมี 660 แล้วก็ได้เป็นคะแนนรวม 2,000 คะแนนออกจาก 2,400 ก็สำหรับฟิสิกส์นะครับผมคิดว่าครึ่งแรกเขาออกเป็นแนว mechanic นะครับซึ่งก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ motion work energy กับ momentum เป็นต้นนะครับสำหรับครึ่งหลังนะครับผมคิดว่ามักจะออกเป็นแนว wave electricity atomic กับ nuclear physics ครับซึ่งส่วนเหล่านี้ผมคิดว่าออกไม่ค่อยยากนะครับแต่ว่าก็ต้องแม่นเรื่องเนื้อหานะครับแล้วก็ต้องจำสูตรให้ได้ครับผมคิดว่าอาจจะไม่ต้องให้น้ำหนักกับการทำโจทย์มากเท่าครึ่งแรกนะครับแล้วก็ควรเน้นการทบทวนสูตรแล้วก็จำเนื้อหาให้ได้มากกว่า สำหรับเคมีนะครับผมคิดว่าที่ครั้งล่าสุดที่ออกเยอะสุดก็มีพวก acid base นะครับมีคุณสมบัติอะตอมมีเทรนด์ระหว่างธาตุต่างๆในตารางธาตุนะครับแล้วก็พวก stoichiometry กับเคมีอินทรีย์นะครับผมคิดว่าถ้าให้ดีนะครับควรที่จะจำตารางธาตุให้ได้จนถึงอย่างน้อย 30 ธาตุแรกนะครับแล้วก็สำหรับ stoichiometry gases acid base แล้วก็ electrochem นะครับผมสังเกตว่าข้อสอบเขาออกคล้ายๆกับหลักสูตรที่ผมเรียนนะครับซึ่งก็คือหลักสูตร AS กับ A Level ของ Cambridge นะครับเป็นหลักสูตรของอังกฤษนะครับแต่ว่าในทางกลับกันนะครับสำหรับเคมีอินทรีย์นะครับกับ Polymer ผมคิดว่าเขาออกแนวจำนะครับ ซึ่งอย่างในกรณีของผมนะครับติวแค่ A Level อาจจะไม่พอ สำหรับ Biology นะครับผมคิดว่าออกที่ออกมากสุดนะครับคือ Physiology ครับหรือระบบร่างกายนะครับก็สำหรับ Bio เขามักจะเริ่มด้วยเรื่องของ population นะครับซึ่งก็มีเกี่ยวกับ species richness evenness กับ diversity นะครับแล้วก็จะไปต่อเรื่องเซลล์แล้วก็จะเริ่มเข้า เนื้อหาของ physiology นะครับซึ่งจะมาตอนกลางๆข้อสอบผมคิดว่าหัวข้อที่ยากที่สุดอาจจะเป็น genetics นะครับซึ่งครั้งล่าสุดจำได้ว่าออกประมาณ 3-4 ข้อนะครับ แล้วก็มาตอนประมาณท้ายๆของข้อสอบก็จากมุมมองคนที่เรียนหลักสูตร A-level ของอังกฤษนะครับผมคิดว่าข้อสอบนะครับออกเนื้อหานอกหลักสูตรเยอะมากเลยนะครับโดยเฉพาะระบบร่างกายเช่นเรื่องของฮอร์โมนต่างๆที่ต้องรู้นะครับแล้วก็ genetics นะครับก็ผมคิดว่าควรเตรียมตัวอย่างน้อย 5-6 เดือนก่อนสอบนะครับแล้วก็หากยังไม่มั่นใจนะครับแนะนำให้มาติวที่จุฬาติวเตอร์ดูนะครับที่จุฬาติวเตอร์นะครับก็จะมีคอร์สติว TBAT ตัวต่อตัวนะครับ แล้วก็จะมีคอร์ส TBAT ออนไลน์นะครับซึ่งสมัครแล้วเรียนได้เลยนะครับ ผมคิดว่าครูของจุฬาติวเตอร์ก็ใจดีมากครับแล้วก็สอนเนื้อหาได้ครบถ้วนมากๆ